สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย หมู่เจ้า ข่อยปล่อยผมแล้วเด้ ข่อยสิบ่ย้อมผม ข่อยก็แต้มๆ ปล่อยผมก่อน ว่าบ่อยากย้อมผมขาวแล้วแหม นี่ข่อยก็สิใช้วิธีนี้ ก็แต้ม แต่นี่มันบ่แม่นผมบางนี่ มันเป็นผมขาว แต่มันขึ้นเงา ขึ้นเงานำแสงไฟ <laughs> สิมาเว้ากัน อันเทิงเสริมสวย เนี่ย มันเส้นขาว มันบ่แม่นผมบาง เอามาฟังต่อ อิหยังติดหัวข่อย เดี๋ยว อย่าฟ้าวเด้อ เอฟซี มีคนจ่มให้ข่อยอีกซะ ข่อยแฮ่งถืกแต่คนจ่มดี มาจ่มให้ข่อยเด้อ ข่อยสิใจฮ้ายเด้มาจ่ม เอามา อันนี้เป็นเกิดจากการเว้าเล่นๆ เว้าเล่นๆ แบบ เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า คือตอนแรกอะ ทักเพิ่นน่ะว่า แต่กี้คือเพิ่นอ้วนแหม บัดนี้ก็เลยเห็นเพิ่นหุ่นดี ก็เลยได้ท้วงเพิ่น คือคนนี้ ฮู้จักเพิ่นแต่โดนแล้วล่ะ เพิ่นเลยเว้าให้ฟังว่าจั่งซี้ล่ะ แต่กี้เพิ่นก็มีอั่นผู้บ่าวคนไทย มันผู้บ่าวดอก ผัวเพิ่น จนว่าได้ลูกนำกัน ลูก ลาวก็บ่ได้อวบดอก เอ้ย ลาวก็บ่ได้อ้วนดอกตอนนั้น คือลาวก็อวบ อวบที่ว่าค่อนข้างไปหาอ้วนแหม กะมันเกินไซส์ ถ้าเกินไซส์ XL อะ ถ้าเป็น XL คือ XL ปลายสิไปหา XXL นะ บัดนี้ พอช่วงนั้น คือคนเนี่ยเป็นหมู่เรียนนำกันเด้ เป็นหมู่เรียนนำกันกับข่อยนี่ เรียนผ่านนำกัน บัดทีนี้ เพิ่นเลยเว้าให้ฟังว่า เพิ่นก็เว้าเรื่องชีวิต บ่ได้พ้อกันโดนเด้ เอาหมู่เจ้าเบิ่งสมัย แต่สมัยเรียน ปวช แต่กี้คือนางก็อวบ แล้วก็มาพ้อกันอยู่ช่วงหนึ่งก็หายไป ต่างคนต่างไปใช้ชีวิต เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นอ้วน ผัวเพิ่นน่ะก็เลยแบบว่าไปติดสาวไปเอาผู้ใหม่ เพิ่นก็บ่ได้สนใจ บัดนี้เพิ่นก็ลองมาเดินทางสายฝอนี่ล่ะ ก็มา คือแบบว่า เพิ่นก็คิดว่า คือคนอื่นน่ะว่าฝรั่งอะ ถ้าคือฮักก็ฮัก บ่ได้รังเกียจ บ่ได้ติว่า เธอสิท้องลาย เธอสิมีลูกมาแล้ว เธอสิมีลูกสามลูกสี่ แต่ว่าฉันฮักเธอ ฉันก็ฮัก เธอสิเฮ็ดงานบ้าหรืออิหยังก็ซ่าง ฉันก็สิเอาเธอ คันฉันสิเอาจั่งซี้นะ กะบัดนี้เจ้าของกะสมัครลงในเว็บเนี่ย ก็สมัครอยู่หลายเว็บ สมัครอยู่สี่ห้าเว็บ ก็มีคนมาคุยมากหน้าหลายตา ก็ในที่สุดก็เลยมีฝรั่งอยู่ผู้หนึ่ง ตอนนั้นน่ะเจ้าของอะ 40 พอดี แล้วก็อ้วน โอ้ อ้วน สำหรับว่าคนสูง 162 น้ำหนักนี่อยู่ 83 กิโล หมู่เจ้าว่าอ้วนบ่อ้วน เพิ่นกะ พอนี่ฝรั่งมาสนใจ นางกะคุยกับฝรั่ง บัดนี้ ฝรั่งผู้นี้เป็นฝรั่งที่ว่าเกษียณแล้วเด้ แต่ว่าเพิ่นอยู่เชียงใหม่ เพิ่นก็ลงมาหาเลย ลงมาหาผู้สาวนี่เลย ตอนนั้นผู้สาวเฮ็ดงานอยู่โคราช ก็มาหามาพ้อกัน อุ้ย ฝรั่งแบบว่าก็โอเค บ่ติดบ่ตีนะ ก็มักหลาย มักเธอ เพราะว่าเธอเอาใจเก่ง เธอเอาใจดี ฝรั่งอายุ 73 แล้ว ก็เลยบอกเสนอให้ผู้หญิงนี่ว่า เธอขึ้นไปอยู่นำฉันบ่ ฉันจะดูแลเธอ เธอบ่ต้องเฮ็ดงาน แต่ว่าตัวผู้หญิงนี่ก็ย้านแบบว่า คืองานเจ้าของมันมั่นคงอยู่แหม ก็เลยว่าฉันบ่กล้าขึ้นไปดอก เพราะว่าห่าเธอถิ่มฉัน ฉันสิบ่มีงานเฮ็ด ก็เลยบ่เอา เพราะฉะนั้นฝรั่งบัดนี้ คืออยู่เชียงใหม่เขาก็เช่าอยู่อยู่แล้วนะ เขาก็เลยย้ายมาอยู่โคราช ย้ายมาอยู่กับนี่เลย กับผู้สาวเลย พอมาอยู่ก็คือเช่าบ้านอยู่นั่นแหละ แต่กี้ผู้สาวก็เช่าหอพักอยู่ห้องเดียว ก็พออยู่นี่แหม ห้องแบบว่า ผู้สาวนี่อยู่หอน่ะ เดือนละ 2,800 ก็ค่าน้ำค่าไฟไง บัดนี้พอมีฝรั่ง ฝรั่งก็เลยไปเช่าบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร ก็อยู่ ชีวิตก็ดีขึ้น เจ้าของนี่ก็บ่ได้มีรถยนต์นี่ ก็มีมอไซค์ ก็ขี่มอไซค์ไปเฮ็ดงาน พอฝรั่งมา ฝรั่งก็มีรถยนต์ ก็ได้ขี่รถยนต์ไปเฮ็ดงานนั่นนี่ ก็ชีวิตก็ว่าดีขึ้นหลาย อีหยังสิก็คือมันมักกันใหม่แหม บ่มีผิดบ่มีว่าให้กัน เธอว่าหยังฉันก็ว่านำ อันนี้ก็เอาใจฝรั่งดีเด้ ปรนนิบัติพัดวี เอ้า กาฟงกาแฟนี่ อาหารนี่ก็หัดเรียนหัดเฮ็ดอาหารฝรั่ง เพราะว่าคิดว่าเจ้าของสิมีอนาคตกับเขา เขาสิว่า แต่ว่าตอนมาอยู่นำกันก็คือบ่ได้จดทะเบียนกันเด้ ก็บ่ได้ไปหาผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ว่าเจ้าของคิดว่าตัวเจ้าของอะสามารถจะเฮ็ดให้ผู้ชายคนนี้ฮักเจ้าของได้ ก็เลย หลังจากคบกันได้ 8 เดือน จากที่ว่าน้องอ้วนๆ บ่ ฝรั่งบัดนี้ก็ว่าเด้ ก็ว่าน้อง บัดนี้ก็เริ่มตีน้องแหมว่า เธอน่ะคือแบบว่า เธอน้ำหนักเธอน่ะหลายไปนะ เธอลดได้บ่ เอา เจ้าของก็เลย เอา ตอนแรก เธอคือบ่ว่าฉันจั่งซี้ เธอคือว่าแบบฮักที่ฉันเป็นฉัน ฝรั่งก็เลยใช้คำว่า บ่ ฉันอยากให้เธอสุขภาพดี เอ้า เจ้าของก็ว่า เออ สงสัยฝรั่งฮักเฮา เจ้าของก็พยายาม แต่ว่าคนเฮาน่ะ ลดน้ำหนักมันลดยากเนาะ ก็สิมาบังคับน้องว่า ต้องกินจั่งซี้จั่งซี้ มันจั่งสิลด ของขนมของวงของหวานนี่บ่ให้กิน แต่ว่าเจ้าของน่ะกินเด้ โตฝรั่งน่ะกิน อยากซื้อหยังมากิน แต่ว่าโตน้องนี่กินบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากได้เมียอ้วน เพิ่นอยากได้เมียหุ่นดี อยากได้เมียจ่อย ฉันก็จะให้โอกาสเธอ ให้เวลาเธอ ให้เธอลด เอาเจ้าของก็ตอนอยู่นำเขานี่ กลางเว็น เอ้ย แบบว่าตอนยามมื้อเช้าหรือว่าตอนยามมื้อแลง เจ้าของก็พยายาม แต่ว่าคนมันเคยกินหลายแหม กลางเว็นไปเฮ็ดงานเจ้าของก็กินคือเก่า กินขนมกินนั่นกินนี่ แต่ว่าอยู่นำเขาก็พยายามว่าสิลด เดือนหนึ่งผ่านไป น้ำหนักลงแค่ครึ่งโล ฝรั่งก็เลยว่าบ่เป็นหยัง ฉันจะให้โอกาสเธอ ให้เวลาเธอ ก็บังคับเลยว่าเธอต้องกินผัก เธอต้องกินโยเกิร์ต กินสลัด กินนั่นกินนี่ที่ว่ามันจะเฮ็ดให้น้ำหนักลง แล้วบัดนี้เขาก็ซื้อโตจักรยานน่ะ ให้มาออกกำลังกาย จักรยานอยู่กับที่ คือของข่อยนี่แหม จักรยานที่ปั่นอยู่ในบ้าน เจ้าของก็มาออก แต่ว่าคนเฮามันบ่เคยออก มันก็ขี้คร้านเนาะ ก็บ่หมั่นเฮ็ด กลางคืนจั่งซี้ ก็เริ่มแบบว่า ยามฝรั่งกินเบียร์ เจ้าของก็กินนำเขา มันกินกับเขา บัดเจ้าของก็เน้นกับแกล้ม ฝรั่งยามเขากินเบียร์ เขาสิบ่ค่อยกินกับแกล้ม แต่เจ้าของน่ะกิน กิน น้ำหนักมันก็บ่ลง มันก็แฮ่งขึ้นไปอีก บัดนี้ชั่งไปชั่งมาได้ 86 กิโล ฝรั่งก็เลยบอกว่า ฉันจะให้เวลาเธออีก 3 เดือน ถ้าน้ำหนักเธอบ่ลง คือว่าฉันก็สิบ่อยากไปกับเธอ บ่อยากไปต่อกับเธอแล้วแหม ฉันสิแบบว่าขอยุติการที่ว่ามีเธอ เจ้าของก็คิดแต่ว่าขู่ ขู่ซื่อๆดอก บ่จริง เฟก บัดนี้เจ้าของก็ใช้ชีวิตปกติ ก็ทำท่าว่าลดแหน่กิน แต่ว่าคนมันหิวแหม คนมันหิวมันก็กินคือเก่า จนว่าเวลาอยู่นำกันมาฮอด 3 เดือน หมู่เจ้าเชื่อบ่ ฝรั่งป๋าถิ่มอีหลี ฝรั่งบ่เอา ฝรั่งบอกเลยว่า ฉันจะกลับไปอยู่เชียงใหม่ ฉันแบบว่า ฉันบ่ไหวแล้ว เพราะว่าฉันบอกให้เธอแบบว่า ลดพฤติกรรมการกิน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้เธอออกกำลังกาย เธอก็บ่เฮ็ด กะฝรั่งนี่ก็คือเช่าบ้านให้นี่อยู่ เช่าให้อยู่เด้ ยังจ่ายอยู่เด้ ยังจ่ายให้อยู่ เดือนนี้ ฝรั่งก็กลับไป กลับไปอยู่ไว้เป็นเดือนพู้นล่ะ ฝรั่งกลับมาก็ให้คุมให้ชั่งเบิ่งซั้นล่ะ จั่งใดมันก็บ่ลด มันมีแต่อยู่กับที่แหม อยู่กับที่กับไปหน้า บัดนี้ฝรั่งก็เลยว่า ก็เลยเว้าแล้วว่า ฉันบ่ไหวกับเธอแล้ว เขาเลยแบบว่าขอยุติความสัมพันธ์ บ้านนี่ ถ้าเธอจะอยู่ ฉันจะจ่ายให้อีก 3 เดือน แล้วฉันก็สิเซาจ่าย แล้วก็ให้เงินน้องอีกอยู่ 3 เดือน ให้เงินไว้ใช้ แล้วก็จ่ายค่าบ้านต่อ ถ้าสิอยู่ก็อยู่ ถ้าบ่อยู่ก็ไป เพราะว่าบ้านน่ะเขาเช่ามันพร้อมเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วแหม นั่นล่ะ แบบจั่งซี้ก็มีแหมว่าซั่น เบิดรักเฮาย้อนว่าเฮาอ้วน เฮาลดความอ้วนบ่ได้ ตั้งแต่แรกๆ มันคือบ่ว่า ว่าซั่น เห็นเฮามันก็ว่า ฉันฮักที่เธอเป็นเธอ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาตีจั่งซี้แหม เรื่องจั่งซี้ก็มีเด้อหมู่เจ้า ก็เลยแบบว่าเอามาเว้ากัน เอามาเว้าที่ว่าคุยกันนี่แหม เอามาเว้าให้ฟังว่า บางเทื่อนี่ว่าอ้วนก็สิเลิกกับเฮาก็มี แต่ว่าข้อยก็เลยว่า หรือว่าเขามีผู้อื่น นางก็เลยว่านางก็บ่รู้คือกัน ว่าจะมีคนอื่นบ่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าเขาก็เซาจ่ายเซาทุกอย่าง เขาให้ 3 เดือนกับให้เงินมานั่นแหละ เช่าบ้านไว้ให้ เอาจ้า ก็มาเว้าสู่กัน ผู้ใดอ้วนระวังเด้อ ผัวป๋าเด้ ข้อยก็ออกกำลังกายซุมื้อ ข้อยหวังว่าข้อยสิจ่อย แต่ว่าของข้อยเนี่ยมันเริ่มแบบว่าขี้โผมันก็เริ่มยุบแหม น้ำหนักบ่ลงเด้ แต่ว่าสัดส่วนมันลงแหม ข้อยเลยเว้าให้ผู้ใหญ่ฝรั่งข้อยฟัง ลาวเลยว่า เออ มันลดเป็นมวลกล้ามเนื้อ ว่าซั่น เอาจ้า เรื่องนี้อีหลีเด้ บ่ได้ขู่ ผู้ใดอ้วนระวังเด้อ